วันนี้สิพามาเฮ็ดเวียกแล้วค่ะ มาเด็ดยอดยางค่ะทุกคน มื้อนี้ แดด ส่งสิบ่เห็น มาเบิ่งทางพี่หน้าข่อยก็ส่องใส่แดดพี่น้องเบิ่ง ยอดยางออกหลายคัก เอาออกเด้อพี่น้อง เอาออกค่ะ เด็ดออก อันใดที่เพิ่นแตกงาออกนี่เด็ดออกให้เบิดเลยค่ะพี่น้องจ๋าเนาะ เขาสิจงไว้แต่ ยอดตรงแบบนี้นะคะ ทุกคนให้เพิ่นเป็นต้นใหญ่ต่อค่ะพี่น้องจ๋าส่วนยอดที่แตกกิ่งเฮาก็สิหักออกเบิดค่ะ มาต่อต้นนี้ต่อค่ะพี่น้อง สวยอยู่ค่ะหักออกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ พาเข้าสวนเด็ดยอดยาง เนี่ยจังสี่ต้องได้เอาออกด้วยค่ะพี่น้องเอาเหลือไว้แค่ยอดเดียวนะคะ ทุกคน นี่เอาออก เอาออกค่ะ นี่ ไปกันต่อค่ะ ดูเนี่ย อันนี้จะเหลือไว้สองต้นเลยเนาะบเด็ดค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน อันนี้ แตกยอดซะสวยงามเลยค่ะ เอาออกคือเก่าค่ะพี่น้อง เอาออกค่ะ สวยๆค่ะ มาต่อต้นนี้ค่ะ ยอดอวบคักต้นนี้ แต่ก็ต้องได้เอาออก นี่ เห็นบ่พี่น้อง คักบ่ ต้นนี้สูงอยู่เด้ เอาออกคือเก่า อันนี้ก็ออกนะคะยังไม่พร้อมให้นางแตกกิ่งด้วยค่ะ ไปต่อต้นนี้เลยค่ะ เนี่ย แบบนี้ก็เอาออก เอาออกให้เบิดเลยค่ะ ยอดจริงสวยอยู่ ต้นนี้ เอาออกอีกคือเก่าพี่น้องหักออกเลยค่ะบ่ต้องเสียดาย เนี่ยเหลือไว้แต่ยอดจริงนะคะ ทำงานค่ะอันนี้ยอดจริง ยอดยอดจริงเพื่อนเขาก็แตกออกแต่ก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาออกอย่างเดียวค่ะไปต่อค่ะ นี่ เอาออกอีกแล้วทุกคน ต้นนี้ต่อจ้าทุกคน กล้องก็อยากย้อนแสงเด้อพี่น้อง นี่ ไปต่อค่ะ เรามาต่อต้นนี้กันต่อจ้าทุกคน ยอดงามมากเลย เอาออกคือเกาได้แบบทีนี้พี่น้อง บ่ต้องเสียดายหักออกเลยค่ะ ยอดสวยค่ะจังไดแล้วพี่น้องสิเอาจังไดไว้บัดทีนี้ อืม สิแตกออกอยู่ทรงสิแตกออกอยู่เนาะเอาไว้ เอาไว้เบิ่งสักก่อนพี่น้องเพิ่นสิแตกออกอยู่พุ่นนะ เพิ่นกำลังสิออกเนาะค่ะไปต่อค่ะ เรามาต้นนี้กันต่อค่ะทุกคน นี่ยอดสวยยอดยอดตรงสวยมากเลยนี่ เนี่ย เนาะ โอเคค่ะไปต่อจ้ะ ต้นนี้ต่อค่ะทุกคน เนี่ย ต่อเลยค่ะต้นนี้ เอาออกอีกคือเก่าพี่น้อง บายค่ะขอตัวทำงานด้วยจ้ะ